สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ My Dear นะคะ วันนี้จะมาพูดถึง Hemingway วางขนาดเนี้ยคือทุกคนต้องรู้แล้ววันนี้มาพูดถึงอะไร ตัว Hemingway ตัวนี้นะคะมายจะบอกว่าเขาทำมาจากลูกพาล์มองุ่นนะคะ แล้วก็เป็นตัวโกโก้ ตอนที่เราดื่มเข้าไปนะคะกลิ่นตอนปลายเนี่ยมันสำหรับมายมันเป็นกลิ่นแบบโกโก้อะกลิ่นมันแบบมันไม่ได้แรงแบบเตะจมูกขนาดนั้นสำหรับมายมายรู้สึกว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบเข้มข้นมากกว่า คือหมักมานานดองนานนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าafter taste คือสำหรับไมค์ว่าดีเลย คือเขาการันตีมาว่า after taste เขาดี แล้วก็ให้ความเข้มข้น คือไมค์คือนี่ มีติดหลังรถไว้เลยทุกคน คือแบบมีติดหลังรถไว้ เวลาไปดื่มที่ไหนสายปาร์ตี้แบบเราคือ เขากินง่ายอ่ะ มันไม่ได้ขมแบบเหม็นอีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ดื่มเพียวก็อร่อย ดื่มเพียวเย็นๆทุกคนไม่แนะนำนะ ไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นๆ แล้วมาดื่มเพียวก็ได้กินกับมิกเซอร์ก็มิกเซอร์ใส่ไป การันตีอร่อยจริง ต้องลองต้องลอง